สวยสง่าและเต็มไปด้วยพลังบวกเสมอสำหรับนางเอกมากฝีมือ นุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี ที่ล่าสุดในวันเกิดของตัวเอง ได้โพสต์ภาพสวยๆ ลงอินสตาแกรมพร้อมข้อความแคปชั่นสุดซึ้งที่เต็มไปด้วยกำลังใจ และการมองโลกในแง่ดี ข้อความวันเกิดที่อบอุ่นหัวใจ โดยนุ่นได้เขียนแคปชั่นว่า "Dear WORRA, Happy birthday to you. ขอให้เธอเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก ขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณผู้คนมากมาย ทั้งดีและไม่ดี ที่เข้ามาให้เราได้เรียนรู้ ขอบคุณทุกความรัก ทุกความห่วงใยที่มอบให้นะคะ Just smiling" แฟนๆแห่ส่งคำอวยพร โพสต์ดังกล่าวทำเอาแฟนๆ และเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดกันอย่างล้นหลาม หลายคนต่างชื่นชมถึงความคิดบวก และพลังใจที่นุ่นส่งต่อผ่านข้อความนี้ พร้อมอวยพรให้เธอมีความสุข สมหวังในทุกเรื่องเหมือนที่เธอปรารถนา เรียกได้ว่านอกจากจะสวยไม่เปลี่ยนแล้ว นุ่น วรนุชยังเป็นอีกหนึ่งคนดังที่สร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับใครหลายคนอยู่เสมอ ปีนี้มีโอกาสทำอะไรใหม่ๆ เยอะมาก ทั้งงง ทั้งสนุก ทั้งตื่นเต้น ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหน ทำให้เรียนรู้ว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกวัน และนอกจากนี้ ต๊อด ปิติ ลงภาพอวยพรวันเกิดนุ่น วรนุช ภรรยาสุดที่รัก ปีนี้มาเพียงประโยคสั้น แต่ชัดเจนในความรู้สึก วันนี้ 24 กันยายน เป็นวันพิเศษของนางเอกสาว นุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี เพราะเป็นวันคล้ายวันเกิดของเธออายุครบ 45 ปี ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่เธอยังสวยสดใสมากๆ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆ และในช่วงเวลาของนุ่น วรนุช ปีนี้ถือเป็นปีทองของเธอเลยก็ว่าได้ เพราะมีผลงานใหม่ๆ ออกมาให้เห็นทั้งงานแสดง และการไปร่วมรายการเรียลิตี้ชื่อดังที่ประเทศจีนทำให้ได้เห็นนุ่น วรนุชในลุคใหม่ ทั้งร้องทั้งเต้น หลายคนเห็นแล้วต่างปรบมือให้กับความสามารถในลุคใหม่ของเธอเลยทีเดียว เนื่องในวันพิเศษของเธอ แน่นอนว่าสามีสุดที่รัก ต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี ต้องมาแบบพิเศษสุดๆ อยู่แล้ว โดยในอินสตาแกรมของต๊อด ปิติ ได้ลงภาพของนุ่น วรนุชกำลังเล่นกับแมวน้อย เป็นภาพที่ถูกแอบถ่าย พร้อมกับเขียนข้อความอวยพรวันเกิดไว้ว่า "Happy Birthday ครับ นูนี่ อีโมจิตารูปหัวใจ" แม้จะเป็นประโยคสั้นๆ แต่บอกเลยว่าชัดเจนในความหมายและความรู้สึก ซึ่งนุ่น วรนุชได้เขียนขอบคุณสามี พร้อมกับชวนไปหาเจ้าหมาน้อยอีกด้วย
KiDDhi The ChaNNeL.